เดตอาการนะคะหลังเวียนหัวหรือเมื่อยสถานการณ์มันค่อนข้างที่จะแย่มากแต่มันเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วนะคะ
พลอยเองนะคะเพิ่งไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ก็คือวัคซีนตัวอื่นนะคะที่นอกเหนือจากวัคซีนโควิดอะค่ะมาในวันที่สี่สิงหาหมอก็แนะนำว่าให้ให้เว้นระยะประมาณสองอาทิตย์ก็ประมาณสิบสี่วันนะคะจากวันที่สี่มาถึงวันนี้ก็ประมาณสิบหกวันนะคะพลอยก็ไปฉีดเข็มแรกมาในช่วงอายุครรภ์ยี่สิบหกสัปดาห์ค่ะเข็มแรกของพลอยเป็นซิโนแวคนะคะเข็มที่สองก็จะได้รับเป็นแอสตรานะคะซึ่งวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสิงหาคมเข็มที่สองของพลอยที่จะตามมาก็คือสิบสามกันยายนค่ะความรู้สึกมันเจ็บน้อยกว่าฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ด้วยซ้ำนะคะนี่สำหรับตัวพลอยนะคะเพราะว่าตอนที่พลอยฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ค่ะช่วงสี่สิงหาคมที่ผ่านมานี้นะคะก็จะรู้สึกปวดหน่วงๆตรงนี้ประมาณ สองถึงสาม วันเลยแหละแต่วันนี้นะคะพอฉีดเสร็จนะคะพักดูอาการประมาณสามสิบนาทีใช่ไหมคะผ่านไปประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะก็ไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะ
มาอัปเดตอาการนะคะหลังจากที่พลอยไปฉีดวัคซีนโควิดมานะคะจากเมื่อวานนะคะที่เราไปฉีดนะคะมาถึงตอนนี้พลอยก็ไม่มีอาการค่ะแม้กระทั่งเวียนหัวหรือเมื่อยตามร่างกายนะคะไม่มีค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคนนะคะว่าคุณแม่แต่ละคนมีโรคประจำตัวหรือว่ามีอาการ เอฟเฟกต์อะไรบ้างนะคะแต่อย่างที่ว่าค่ะตอนนี้สถานการณ์มันค่อนข้างที่จะแย่มากค่ะในเมื่อคุณหมอที่เราฝากครรภ์เขาบอกว่าโอเคแม้เรารับวัคซีนที่ต่างกันนะคะแต่มันเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วนะคะเพราะว่าเราไม่มีทางเลือกจริงๆนะว่าเข็มแรกของพลอยนะคะก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะก็ไม่มีอาการตอนเช้าพลอยยังออกกำลังกายเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าก็สำหรับคุณแม่ที่ไม่ได้ออกกำลังกายประจำนะคะก็ไม่แนะนำค่ะให้พักผ่อนเยอะๆนะ สวัสดีค่ะนะคะพลอยก็จะมาอัปเดตนะคะหลังจากที่พลอยไปฉีดแอสตรามานะคะเมื่อวานนี้นะคะก็คือวันที่สิบสามกันยายนนั่นเองนะคะแรกๆพลอยก็กังวลเหมือนกันนะคะเพราะหลายคนบอกว่าการฉีดวัคซีนตัวแอสตราเนี่ยค่ะจะมีไข้ขึ้นช่วงค่ำๆนะคะพลอยเหมือนเดิมค่ะพลอยไม่มีอาการอะไรเลยนะคะและหลายคนก็บอกว่าถ้าไม่มีอาการเลยแสดงว่าภูมิของเราอะค่ะไม่ได้ขึ้นเยอะนะคะแต่พลอยก็ไม่ได้ตระหนักถึงตรงนั้นมากพลอยเป็นห่วงหรือกังวลเรื่องของลูกในครรภ์ของพลอยมากกว่านะคะฉะนั้นจากที่เมื่อวานไปฉีดเข็มที่สองนะคะที่เป็นตัวของแอสตราซึ่งตัวแรกเป็นซิโนแวคตัวที่สองเป็นแอสตรานะคะที่มันไม่เหมือนกันก็เลยมีความกังวลเล็กน้อยนะคะสำหรับตัวพลอยนะคะก็ไม่ได้มีอาการอะไรเลยนะคะหลังฉีดแอสตรามาตอนนี้ก็ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะคะยี่สิบสี่ชั่วโมงกว่าๆแล้วแหละนะคะก็ไม่มีไข้ขึ้นไม่มีการปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะก็จะมีหน่วงๆเล็กน้อยตรงที่เราฉีดค่ะ ก็ฝากถึงคุณแม่หลายๆท่านนะคะที่ฉีดครบสองเข็มแล้วหรือยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนนะคะก็ยังไงก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองให้ ดีเหมือนเดิมนะคะสำหรับคุณแม่ที่กำลังกังวลหรืออะไรนะคะก็ถามคุณหมอที่คุณแม่ฝากครรภ์นะคะแล้วการฉีดหรือไม่ฉีดนะคะสุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณแม่นั่นเองนะคะรักษาระยะห่างนะคะความสะอาดแล้วก็ใส่แมสตลอดเวลานะคะตอนออกไปข้างนอกเนาะยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ